ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หัวใจของชิงสุยนั้นยังคงเจ็บปวดอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นความปรารถนาในดวงตาของผู้เป็นแม่ เขาตั้งใจที่จะรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตระกูลเยียนให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะบุกเข้าไป เขารู้บ้างไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับสถานะของตระกูลเยียนจากหลายชูซ่ง ตระกูลเยียนแบ่งออกเป็น6สาขาการสืบทอดตำแหน่งจะอยู่ภายในสาขาของตระกูลเยียน นี่หมายความว่าตำแหน่งผู้นำตระกูลสาขาหลักจะเป็นหนึ่งในใครก็ได้ เหยียนจงเย่นั้นมาจากสาขาที่6พ่อของชิงสุย เหยียนจงเย่ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามชั่วอายุคนของตระกูลเยียน ผู้นำตระกูลเยียนในตอนแรกคือปู่ของเหยียนจงเย่ ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเหยียนจงเย่ เขาได้รับการคาดหวังให้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลเยียนในรุ่นต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นเพราะการที่เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งจากตระกูลเสี่ยว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนับตั้งแต่หญิงจากของตระกูลเสี่ยวเข้ามาอยู่ที่ตระกูลเยียน เหยียนจงเย่ไม่ได้แสดงถึงความสนใจในตัวหญิงคนนั้นจากตระกูลเสี่ยวเลย เขาแต่งงานกับเธอเพราะเขาถูกบังคับและโดนกดดันจากคนในตระกูล เฉพาะกลุ่มคนสำคัญสำคัญภายในตระกูลเยียนเท่านั้นที่จะรู้เหตุผลบางประการที่ซ่อนอยู่เช่น พลังอำนาจที่แท้จริงของตระกูลเสี่ยวและความจริงที่ว่าหญิงจากตระกูลเสี่ยวหลงรักเยียนจงเย่ เพียงเท่านี้เธอจึงยืนกรานที่จะแต่งงานกับเขาให้ได้ ตระกูลเยียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเห็นด้วยกับมัน อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นตระกูลเยียนเองก็รู้ถึงสถานะของเหยียนจงเย่ภายในตระกูลชิงดีอยู่แล้ว แต่หญิงจากตระกูลเสี่ยวก็ไม่ได้ใส่ใจและยืนกรานในสิ่งที่เธอตัดสินใจ เธอต้องการที่จะสยบเยียนจงเย่ด้วยเสน่ห์ของเธอ จากนั้นเธอก็สมรู้ร่วมคิดกับคนในตระกูลเยียน หลังจากที่เหยียนจงเย่ถูกนำตัวกลับมายังตระกูลเยียนเขาก็รู้สึกหดหู่ลง เมื่อตอนที่ตระกูลเยียนไปยังตระกูลชิง พวกเขาได้จับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกันและใช้เธอข่มขู่เหยียนจงเย่ พวกเขานั้นรับประกันความปลอดภัยของเด็กหญิงตัวน้อย หลังจากเยียนจงเย่และหญิงจากตระกูลเสี่ยวเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานแล้ว ในเวลานั้นเยียนจงเยว่มองไปที่ลูกสาวอายุเพียงไม่กี่เดือนซึ่งอยู่ในอ้อมแขนของเขา เธอเป็นลูกของเขากับผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากต้องยอมจำนนในความพ่ายแพ้ แม้ว่าพวกเขาจะเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานแล้วเหยียนจงเย่ก็ไม่เคยสัมผัสถูกตัวหญิงจากตระกูลเสี่ยวเลยเวลาผ่านไปอย่างช้าช้าเหยียนจงเย่อาศัยลูกสาวของเขาเพื่อรับมือกับความคิดถึงที่มีต่อชิงอี้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดเสมอไป สาขาหลักของตระกูลเยียนเดิมที่นั้นเป็นพวกผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดเหยียนจงเฟิงเป็นหลานชายคนโตจากสาขาหลักของตระกูลเยียนซึ่งเป็นคนรุ่นเดียวกันกับเหยียนจงเย่ แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะด้อยกว่าเหยียนจงเย่เล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าเลยในด้านอื่นๆเขาขุ่นเคืองใจในตัวเหยียนจงเย่มาตั้งแต่ยังเยาว์วัย แต่เขาก็ปกปิดมันเอาไว้เป็นอย่างดีเพราะเขารู้ว่าเขาต้องอดทนเพื่อที่จะมุ่งไปข้างหน้าเขาบังเอิญไปรู้เรื่องการต่อสู้กันระหว่างเหยียนจงเย่กับหญิงตระกูลเสี่ยวจากคนรับใช้ สาเหตุของการต่อสู้มาจากเยียนจงเยโว่ไม่เคยสัมผัสถูกตัวของเธอเลยมันกินเวลามากว่า3 ปีแล้วและเขาไม่เคยสัมผัสตัวเธอสักครั้ง ในที่สุดหญิงตระกูลเสี่ยวก็ไม่สามารถแบกรับมันเอาไว้ได้จึงระเบิดมันออกมาและต่อสู้กับเหยียนจงเย่สิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาใดๆอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นหญิงตระกูลเสี่ยวก็เริ่มเปลี่ยนไป เหยียนจงเฟิงพยายามเอาชนะหญิงตระกูลเสี่ยวด้วยทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ไม่นานพวกเขาก็นัดพบและมีสัมพันธ์กันนี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติในกลุ่มพวกขุนนางและตระกูลใหญ่ๆอีก 2-3 ปีผ่านไปเหยียนจงเย่ผอมลงกว่าเดิมมาก แต่เขาก็รู้สึกโล่งใจอย่างมากเมื่อเห็นว่าลูกสาวของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเขาเห็นชิงอี้อยู่ตรงหน้าเธอฉลาดและมีไหวพริบมาก เมื่อหญิงตระกูลเสี่ยวเห็นความรักและความชื่นชมในสายตาของเขาที่จ้องมองไปยังชิงชิงมันก็ทำให้หัวใจของเธอที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวังและไม่สบายใจอีกครั้ง มันยิ่งทำให้เธอโมหมากขึ้นและล่อลวงเหยียนจงเฟิงเพื่อแก้แค้นเหยียนจงเย่หลังจากนั้นเหยียนจงเฟิงก็ก้าวหน้าจนบรรลุถึงระดับปราณเทวกษัตริย์เมื่อเขาอายุ 45 ปี เรื่องนี้ทำให้เขากลายเป็นผู้นำของพวกคนทั้งสามชั่วอายุคนในตระกูลเยียนทันที มันทำให้เขาสามารถสั่นสะเทือนเยียนจงเย่ที่อยู่ในจุดสูงสุดของระดับปราณเทวะเซียนเทียนและเข้ามาเป็นตัวเต็งในตำแหน่งผู้นำตระกูลรุ่นต่อไปแทนอายุเพียง 45 ปีนั้นยังคงถือว่าเป็นเรื่องน้อยเล็กมากเพราะพวกเขาสามารถมีอายุยืนถึง 500 ปี ในวันหนึ่งเหยียนจงเย่ก็บังเอิญจับพิรุธบางอย่างระหว่างเหยียนจงเฟิงกับเสี่ยวสือหยุนได้ สายตาของการเกี้ยวพาราสีกันของพวกเขาทำให้จงเยว่เดือดพล่านด้วยความโกรธ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะเธอนั้นยังคงเป็นภรรยาในนามของเขา เขาตัดสินใจที่จะลอบสะกดรอยตามเธอไปอย่างลับๆในคืนเดียวกันนั้น เขารู้อยู่ลึกๆว่าเขาอาจจะต้องตายหากทำเช่นนี้ และแล้วเยียนจงเย่ก็ตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไม่นานหลังจากที่เขาล่วงลับไปหญิงตระกูลเสี่ยวก็ได้ตั้งครรภ์และคลอดลูกคนเล็กซึ่งเป็นลูกชายของเหยียนจงเย่ออกมา แม้กระนั้นหลายคนก็ยังสงสัยในใจของพวกเขาว่าทั้งที่เธอไม่ได้มีทีท่าว่าจะตั้งครรภ์มานานหลายปีแล้วแต่ทำไมจู่ๆเธอกลับมาตั้งครรภ์หลังจากการเสียชีวิตไปของเหยียนจงเย่ได้ไม่นานนัก คนที่สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้ไม่มีใครต้องการเปิดเผยมันออกมาและคนที่ไม่สามารถพูดได้ก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอย่างไรก็ตามเหยียนจงเย่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเยียน เขาเป็นลูกชายของเยียนหัวเรินจากสาขาที่6และเป็นหลานชายแท้ๆของผู้นำตระกูลเยียนคนก่อน ย้อนกลับไปแล้วเยียนหัวเรินนั้นไม่สามารถช่วยอะไรเหยียนจงเย่ได้ มันเป็นความผิดพลาดจากแรงกดดันของผู้เป็นพ่อและตระกูลเสี่ยว ในท้ายที่สุดเยียนจงเย่ก็ถูกฆ่าตายโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้ ก่อนที่ทุกคนจะแสดงท่าทีใดๆเยียนห้าวเจิงจากสาขาหลักของตระกูลเยียนก็ได้เข้าร่วมกับตระกูลเสี่ยวเพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้นำจากเยียนสือชิว หลังจากที่ปู่ของเหยียนจงเย่ได้ยกตำแหน่งผู้นำตระกูลให้เยียนสือชิวไปก่อนหน้านั้น จากนั้นเสี่ยวสือหยุนก็กลายมาเป็นเมียน้อยของเขาแทนและเมียหลวงของเขาก็เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุหลังจากครึ่งเดือนต่อมา ซึ่งมันทำให้เสี่ยวสือหยุนขึ้นมาเป็นเมียหลวงในทันที ตระกูลเยียนอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเยียนห้าวเจิง ชิงสุยรู้มาจากหลายชูซ่งว่าชิงชิงสามารถรอดจากการถูกบังคับแต่งงานเพราะความพยายามของเยียนหัวเริน เขาข่มขู่โดยใช้การตายของเยียนสือชิว หากพวกเขาบังคับชิงชิง เขาจะป่าวประกาศให้คนอื่นๆรู้ว่าเยียนห้าวเจิงได้ตำแหน่งผู้นำตระกูลมาอย่างไม่บริสุทธิ์ นี่เป็นเหตุผลที่ตระกูลเสี่ยวยังปล่อยชิงชิงเอาไว้ แต่พวกเขาก็ไม่อนุญาตให้เธอเข้ามาภายในตระกูลเยียน ชิงสุยให้ข้าไปที่นั่นเถอะข้าแค่ต้องการให้นางได้สวมเสื้อคลุมนี้ ข้าจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ชิงสุยมองดูเกล็ดหิมะที่ร่วงหล่นลงมาอย่างต่อเนื่องและลมหนาวที่เริ่มพัดแรงขึ้น สือชิงจวงถอดเสื้อคลุมของเธอออกและคลุมให้กับชิงอี้ ชิงสุยให้ท่านป้าไปเถอะ เธอมองไปที่ชิงสุยอย่างเศร้าสลด ในขณะนั้นเสียงของกีบเท้าของม้าก็พุ่งตรงมาทางพวกเขา ปรากฏร่างของคนห้า คนสวมเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกซึ่งกำลังขี่ม้ามุ่งตรงมา ม้าของพวกเขานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าอาชาคชสีเหมันของสือฉิงจวงเลย ก่อนที่ชิงสุยจะทันพูดอะไรม้าเหล่านั้นก็เข้าไปห้อมล้อมชิงชิงเอาไว้แล้ว ทุกคนที่อยู่บนถนนต่างตื่นตระหนกเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ม้าเหล่านี้เป็นม้าสายพันธุ์พิเศษของตระกูลเยียน อาชาเพลิงนินการ ชิงสุยยังคงสามารถมองเห็นใบหน้าของชิงชิงได้อย่างชัดเจน การแสดงออกทางสีหน้าของเธอยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและเธอก็ไม่ได้ดูกังวลขณะที่เงยหน้าขึ้นมองดูพวกเขา ชิงสุยรู้สึกว่าหัวใจของเขาบีบแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเลือดในร่างกายของเขาค่อยๆร้อนเผาขึ้น เขารู้สึกถึงความตั้งใจอันชั่วร้ายของคนเหล่านั้น น้องชิงทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้กับตัวเอง การเป็นนางบำเรอให้กับคุณชายเสี่ยวมันไม่ดีหรือยังไง ดูเจ้าในตอนนี้สิว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร เสียงหนึ่งดังขึ้นมาสิ่งที่เขาได้รับคือความเงียบอันเงียบสงบพร้อมกับเสียงลมหนาวพัดผ่านไป เห็นได้ชัดว่าเขาคุ้นเคยกับการได้รับการตอบกลับอย่างเฉยเมยเช่นนี้จึงไม่ได้ลงมือทำอะไรเธอ นี่เป็นครั้งที่10แล้วที่พวกเรามาที่นี่ คุณชายเสี่ยวได้สั่งให้พวกเราพาเจ้ากลับไปในตอนนี้ถึงแม้ว่าพวกเราจะต้องใช้กำลังก็ตาม ตาเฒ่าของเจ้าก็คงไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ เจ้าอย่าได้คิดว่าจะรอดพ้นเงื้อมมือตระกูลเสี่ยวไปได้ เสียงของชายหนุ่มผู้หญิงจองหองอีกคนกล่าวขึ้นมา เสี่ยวเทียนเจ้าช่วยเคารพท่านปู่ของข้าด้วยหากเจ้าพูดถึงเขาให้ที่สาธารณะเช่นนี้ ตกลง น้องชิง เจ้าจะเต็มใจทำตามที่พวกเราบอกหรืออยากให้ข้าใช้กำลังพาเจ้าไป ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณชายเสี่ยวเถอะ เขายิ้มเยาะและเฝ้าดูหญิงสาวที่อยู่ตรงกลางพวกเขา หยุดคิดว่ากัวโผหลูจะช่วยเจ้าได้ ข้าเดาว่าตอนนี้เขาคงจะไม่สามารถแม้แต่จะออกไปไหนได้ เขายิ้มเย้ยหยัน ใช่ข้าลืมไปเจ้าคงกำลังรอแม่ของเจ้าอยู่555นางไม่ได้ต้องการเจ้าพวกเขาคงจะอยู่รอบๆเตาไฟในวันที่อากาศหนาวเย็นเช่นนั้น เจ้าไม่เหลือใครให้พึ่งพาอีกแล้ว ทำไมเจ้าถึงยังทำตัวเหมือนคนป่าโง่เง่าเช่นนี้ พานางกลับไป คุณชายเยียนตะโกนสั่งหลังจากพูดจบ ม้าสามตัววิ่งเข้าไปหาชิงชิงซึ่งอยู่ตรงกลาง ขณะนั้นเกิดเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เลือดพุ่งสาดกระเซ็นเป็นสามสายอย่างงดงามท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและหิมะตกใครเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันเป็นใครพวกเราคือคนจากตระกูลเยียนและตระกูลเสี่ยวชายหนุ่มนามเสี่ยวเทียนตะโกนด้วยใบหน้าที่ซีดเผือก ชายหนุ่มเหงื่อไหลท่วมแผ่นหลังของเขาแม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นและเขาก็รู้สึกอึดอัดมากเมื่อลมหนาวพัดผ่านมาใครบอกว่าแม่ของนางจะไม่มา ใครบอกว่านางไม่มีที่พึ่งความเงียบสงบถูกเติมเต็มด้วยน้ำเสียงอันเร้าร้อนเจ้าเป็นคนจากตระกูลชิงน้ำเสียงของเขาสั่นเครือ ดูเหมือนว่าเรื่องราวพวกนี้จะไม่ได้เป็นความลับสำหรับตระกูลชิงหรือบางที่พวกเขาอาจจะไม่ได้สนใจตระกูลชิงอย่างจริงจังและมองว่าพวกนั้นก็แค่ตัวตลกชิงสุยชิงอี้และสือชิงจวงเดินเข้าไปหาพวกเขา ชิงชิง ชิงอี้สวมเสื้อคลุมให้กับชิงชิง น้ำตาของชิงอี้ไหลหยดลงอย่างต่อเนื่อง ชิงชิงนั่งลงอย่างเงียบๆและมองไปรอบๆตัวก่อนที่เธอจะมองมาทางผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งกำลังเรียกชื่อของเธอ ไม่มีใครเคยร้องไห้ต่อหน้าเธออย่างนี้ ชิงชิงค่อนข้างสับสนเธอประหลาดใจที่ได้พบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีความคล้ายคลึงกับเธอมาก เมื่อเห็นว่าชิงชิงนั้นช่างคล้ายกับเธอ ชิงอี้ก็มั่นใจขึ้นมาในทันทีว่าเธอเป็นลูกสาวที่พรากจากกันไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ชิงชิงข้าขอโทษ หัวใจของชิงอี้เจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมองไปที่ชิงชิงซึ่งไม่ได้พูดอะไรสักคำ เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไร 20 ปี 20 ปีที่เธอไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆในฐานะแม่เลย เธอล้มเหลวในการปกป้องสิ่งต่างๆไว้ นางเชื่อมั่นว่าจะได้พบข้า แต่ทำไมนางถึงยังนิ่งเฉยอยู่แม้ว่าข้าอยู่ที่นี่แล้ว เป็นไปได้ไหมที่นางจะเกลียดข้า นางคงจะรังเกียจข้าความคิดเหล่านี้วูบผ่านเข้ามาภายในจิตใจของชิงอี้ทันทีรวมทั้งความปวดร้าว ความสับสนและความหวาดกลัวชิงชิงขยับริมฝีปากของเธอเล็กน้อย เธอจ้องชิงอี้ด้วยดวงตาที่ไร้อารมณ์และไม่แยแสของเธอ ก่อนที่หยดน้ำตาจะไหลอาบลงมาอย่างไม่คาดคิด ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับเธอนั้นจะต้องตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยแม้แต่จะหลั่งน้ำตาเมื่อเธอถูกขับไล่ออกจากตระกูลเยียน แต่ตอนนี้และที่นี่เธอกำลังหลั่งน้ำตาออกมา มันเป็นหยดน้ำตาที่ใสบริสุทธิ์ชิงชิงข้าเป็นแม่ของเจ้าชิงชิง ชิงอี้โอบกอดชิงชิงไว้แน่นภายใต้เสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกของเธอและเรียกชื่อชิงชิง น้ำตาของเธอไม่ได้หยุดไหลเลยตั้งแต่ตอนแรก บางที่มันอาจจะเป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอไม่สามารถแม้แต่จะอธิบายถึงความประหลาดใจอย่างท่วมท้นในการพบลูกสาวของเธอได้ เจ้าจะสังหารตัวเองหรืออยากจะให้ข้าลงมือทำ เสียงของชิงสุยถือเต็มไปด้วยอารมณ์ความโกรธ คำพูดเหล่านี้ทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานขึ้นเล็กน้อยก่อนที่ความตายจะมาเยือนพวกเขา เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ข้ามีความเกี่ยวข้องกับผู้นำตระกูลเยียนคนปัจจุบัน ข้าเป็นลูกศิษย์ของเขา เขาตะโกนใส่ชิงสุยด้วยความหวาดกลัว นี่คือการหงายไพ่บนมือที่ใหญ่ที่สุดของเขา เพียงแค่เขามีสถานะดังกล่าวก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะทำทุกอย่างที่เขาต้องการภายในเมืองเยียน เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้เช่นกัน ข้ามาจากตระกูลเสี่ยวตระกูลเสี่ยวของเรามีผู้ฝึกตนระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้น9และยาง หัวของเสี่ยวเทียนถูกแทงทะลุโดยชิงสุยในทันทีก่อนที่เขาจะทันได้พูดอะไรจบตอนนี้เหลือเพียงชายหนุ่มจากตระกูลเสี่ยวเพียงคนเดียวเท่านั้น ในขณะนี้เขารู้สึกสั่นสะท้านและไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ